สวัสดีครับผมพีโตโต้คาร์นะครับผมพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้มีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับเดินทางมาจากสระแก้วกันเลยนะครับมาเพื่อซื้อรถตู้นะครับผมเดี๋ยวมาทำความรู้จักพี่เขากันเลยนะครับสวัสดีครับพี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมพีนะครับไม่ทราบว่าพี่ชื่ออ๋อพี่เจี๊ยบนั่นเองนะครับ
ค่ะพี่เจี๊ยบค่ะ
ได้ข่าวว่าพี่เจี๊ยบเดินทางมาจากสระแก้วเลยเหรอครับวันนี้
ค่ะ
มาเพื่อซื้อรถที่โต
ใช่ค่ะ
โอ้โหเดินทางมาไกลมากทำไมถึงตัดสินใจเดินทางมาไกลขนาดนี้ครับเพราะเราอยู่กรุงเทพพี่อยู่สระแก้วเนี่ย
อ๋อ รถสวยค่ะ
รถสวย โอ้รถสวยนะครับก็ลูกค้ารู้จักช่องทางโตโต้คาร์จากไหนครับเนี่ย
เอ่อ จากทางเอ่อออนไลน์ค่ะ จากทาง
ออนไลน์ไม่แน่ใจว่าเป็นเพจ
Facebook ค่ะ เป็นเพจ
Facebook ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์นั่นเองนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ค่ะ
ซื้อกับเซลล์คนไหนนะครับ
เอ่อ น้องเอค่ะ
อ๋อเป็นเซลล์เอนะครับผมเซลล์เออีกแล้วนะครับวันนี้ top form จริงๆเลยนะครับ มาซื้อเป็นรถตู้เดินทางมาจากสระแก้วนะครับ มาครั้งแรกเลยใช่ไหมครับวันนี้
เอ่อ ครั้งที่สองแล้วค่ะรอบแรกมาแวบๆไว้
อ๋อครั้งที่สอง มาแวบๆไว้ครั้งครั้งครั้งแรกมาดูไว้เฉยๆยังไม่ตัดสินใจวันนี้มารอบสองนะครับก็ตัดสินใจซื้อกับเราเลยนะครับผมไม่ทราบว่ารถเนี่ยราคาน่าจะหลักล้านเลยนะครับล้านกว่าๆเลยทำไมถึงตัดสินใจภายในแค่สองครั้งล่ะครับ
อืม ค่ะ ก็อยากได้รถตู้ วี ไอ พี แล้วก็รถสวยค่ะ ราคาไม่แรง
อืมคืออยากได้อยู่แล้วมีความอยากได้อยู่แล้วแล้วก็พอมาเห็นรถแล้วเนี่ยถูกใจ
ค่ะ
ราคาเราก็ไปต่อกันได้เนาะราคาถือว่าคุ้มค่านะครับก็เลยทำให้พี่เจี๊ยบตัดสินใจซื้อใช่ไหมครับ
ค่ะ
ในส่วนของการบริการของเซลล์ล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคค่ะ รวดเร็วทันใจว่องไว
อืมก็รวดเร็วบริการทันใจนะครับว่องไวนะครับผม เอางี้ครับมาถึงคำถามนี้ดีกว่าว่าถ้าผมอยากได้พี่เจี๊ยบเนี่ยหรืออยากให้พี่เจี๊ยบไปบอกต่อเนี่ย โตโต้คาร์มีอะไรต้องปรับปรุงอีกไหมครับผม
เอ่อ ไม่มีค่ะ โอเคค่ะ ดีกว่าเอ่อทุกทุกที่ที่
เคยไปที่อื่นมาแล้วด้วยเหรอ
ก็ซื้อรถมาหลายคันแล้ว
อ๋อนี่ต้องขอบขอบคุณมากครับที่เลือกโตนะครับผม
<laughs> ค่ะ
ก็จะบอกว่าสรุปง่ายๆก็คืออยากให้รักษามาตรฐานการบริการแบบนี้เอาไว้
ใช่ค่ะ
ถ้ามีโอกาสก็ผมก็อยากเรียนเชิญให้พี่เจี๊ยบมาซื้อรถกับเราอีกรอบหนึ่งนะครับผมจะเป็นพระคุณเลยนะครับเดี๋ยวมาถึงคำถามสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมอยากจะดูว่าเซลล์เอนะครับจะเป็นโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจนั่นก็คือเหมือนบริการดีประทับใจหรือแบบตอบโจทย์ในการมาซื้อรถครั้งนี้ของพี่เจี๊ยบนะครับผม
โอ้ได้ค่ะ <laughs> ค่ะ
ผมจะนับหนึ่ง สอง สามก็รบกวนพี่เจี๊ยบ กดไลค์แต่ถ้าไม่ใช่ก็ สามารถนั่งเฉยๆหรือกากบาทได้เลยนะครับผมตรงนี้ผมจะเช็คเป็น feedback นะครับว่าเซลล์ของเราจะเป็นโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจหรือเปล่า เดี๋ยวผมนับหนึ่ง สอง สามเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันเลยนะครับผม หนึ่ง สอง สามครับ
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับผม ก็ผมเป็นตัวแทนของบริษัทโตโต้คาร์ก็ขอให้พี่เจี๊ยบได้รับรถคันนี้ไปก็มีแต่ความสุขความเจริญนะพี่เจริญทั้งหน้าที่การงานแล้วก็ครอบครัวมีความสุขมากๆนะครับผมแล้ววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ